นั่นไงมาแล้ว
รม
โอ้โหใช้ได้ใช้ได้ โอ้โห แดกแวดเลยอ่ะ สวัสดีครับ พบกันที่เดิมนะครับ ตอนนี้ก็แปดโมงครึ่งแล้วครับปลากินแล้วครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ กินปะวะเอาปลากินนะครับแป๊บนึงครับ อืมยังกินอยู่ครับยังกินอยู่ไม่ว่างครับเดี๋ยวสักครู่นะครับผม เอาใหม่ครับเมื่อกี้ว่าวครับ มันดึงจะไม่ติด สวัสดีใหม่อีกทีครับสวัสดีครับ พบกันหมายเดิมครับผม ตอนนี้แปดโมงครึ่งแล้วครับ ปลาเพิ่งจะมาเริ่มฉวยเอง ตั้งแต่เช้านี่โอ้โหไม่กินเลย นี่ครับบรรยากาศ วันนี้ผักเบียดเข้านะครับช่วงเช้า แล้วเพิ่งจะมาเบียดออกเมื่อตอนประมาณสักแปดโมงนี่เองครับ เนี่ยเริ่มจะมาออกเป็นแนว สวยงามครับผม นี่ เหมือนเดิมครับตอนนี้เช้าเช้ายังไม่มีคนมาครับ อืมบรรยากาศสวยงาม สามคันเหมือนเดิมนะครับวันนี้นี่มาดูกันครับเพิ่งจะมากินนึงนะป่า นี่โอ้โห นี่ครับ มีปลานิลแม่น้ำมาตัวหนึ่งนะครับวันนี้ โอเค ไงเดี๋ยวเรามาติดตามกันเรื่อยๆนะครับ อ่าลุงแดงมาแล้วครับ
ปรับแรก
อืมให้มันรู้ไปว่ากูจะได้สามวันติด <laughs> อ่าประกอบแล้ว
วันนี้ช็อกเกอร์จะแดกอีกไหม
อ่าเรามาลุ้นกันครับ ให้ประวัติศาสตร์มันเรื่องลือไปเลย
แต่วันนี้แดกอีกกูจะโยนใส่ถังขยะใบเหลือง
<laughs> นึกว่าจะเอาไปกิน อ่า เบียดเข้าไปข้างในเลยป่ะ เออขอเอาใจถึงพึ่งได้ แนวเสาเลย โอ้โห
แนวนั้นแหละช็อกเกอร์
<laughs>
ตัว
อ้าวอีกคันนึงครับวันนี้มาสองคันเหมือนเดิม คันนี้ใส่เจ้าหวดยาว
ยาวครับเอาแม่
เอาแมะเหรอ
ปลาอยู่ข้างหัวตอครับ
โอเค
ชัว
โอ้โหก็ตีโคตรแม่นระเบียดสวะเลยอือหือ พลานจริงๆครับ
ลีลาสวยแต่ปลาไม่แดก
อืมลีลาสวยแต่ปลาไม่แดกครับโอเค ตามนั้น มาลุ้นกันดูครับวันนี้ลุงแดงจะทำประวัติศาสตร์ได้ไหม สามวันติด เรียบร้อย
ลีลาสวยแต่ปลาไม่แดก
อืมอืมเหยื่ออร่อยไม่อร่อยครับแดกแม่งในถุงเลยอ่ะเนี่ย
เออดูเลย นกยังแดกครับดูก่อนครับ
เนี่ยเออ
เออ
เหยื่อเขาดีจริงๆครับมาเอาดิ
นกยังแดก
อ่า
อายกล้องเว้ย
อายเว้ยมีเขินกล้องหลบเว้ย
อายกล้อง
อ๋อกลัวคนจำได้ <laughs> หนีเลยมันเมื่อกี้ยังกินอยู่ยิกยิกยิกเลยนะมึง โอ
เดี๋ยวผมอะครับแน่ไม่แน่แดกยันนกนะครับ
้ เออเหยื่อลุงแดงก็แดกยันนกเลย เออเฮ้ยมันมีอายเหมือนกันเว้ยเฮ้ย
อย่าอายกล้องอายคน
<laughs> เออ เนี่ยไม้สายพันธุ์แล้วครับเหยื่อลุงแดงเขาครับหมานจริงๆอ่า
ไม่ได้แดกยันปลาครับแดกยันนกนะครับ
ปลาไม่ตกแล้วครับ เออผ่านไปจะครึ่งวันแล้วครับผม ยังไม่มีอะไรดีขึ้นมาเลยครับปลาวันนี้โคตรห่างเลยอ่ะ
ดูเลยนี่ก็จุ่มจนปลายเบ็ดจะ น้ำเข้าไกลหน่อยมันจะวัดเบ็ดเดี๋ยวสักจุ่ม
อ่าดูลุงแดงเปลี่ยนเหยื่อครับเผื่อจะมีช็อตเด็ด เดินแบบไม่มีอารมณ์อ่ะ <laughs> ไม่มีอะไรเลย เกลี้ยงเก่า หนึ่งคันผ่านไป เอออันนี้มีไว้เออ อันนี้มีครับ <laughs> มีจริงๆ <laughs> โอ้โห ถึงขนาดจะต้องดึงกันเลยทีเดียว หลุดแล้วครับสบาย อ้าว ดูครับดู action คันครับในเฮ่สวยงาม มาแล้วตัวแรกมาแล้ว
คนแรกได้ใส่กระชังแล้ว
เอ้ยภูมิใจจริงๆเลย นี่ดำมาเลยครับ แล้วตัวไปอนุรักษ์ครับผม นี่ ไม่ใช่ธรรมดาขี้ดินเต็มถุง โอเค ไม้แรกผ่านไปไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ สนุกแล้วครับผม ผักแมงเบียดเข้ามาแล้วครับ เต็มแม่น้ำเลยยอนู้นเลยอ่ะพัดเข้ามาหมดแล้ว แล้วแม่งมาวกเข้าตรงนี้ด้วยนะ ใส่จะได้ครึ่งวันหรอพี่แดงเอ้ย นี่ครับอันนี้ก็เรียกว่าท่านั่งลิสีดวงครับ
ออกแล้วแหละ ออก
<laughs> ท่านั่งลิสีดวง
ออกแล้วแหละ
<laughs> โอ้โห นี่
มันออกมาแล้วแหละ
<laughs> อืมนี่ปั่นสองไม้เลยนี่ครับอันนี้คือไม้ที่สองครับไม้แรกไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม้ที่สองเดี๋ยวมาดูกัน
ข้าว ข้าวตาฉัดแดกมาแล้วหมายแรก
อืม มันถึงไม่กินมันมันถึงไม่กินเหยื่อเราอะนะ มันหุงข้าวกินกันเองแล้วป่า นี่ไม้ที่สองเดี๋ยวดู
ไม่เกินไม้ที่สามหรอกเดี๋ยวจะวีดเชื่อดิ
อืม <laughs> เอางั้นเลยอ่ะ
อืมไม่เกิน
โอ้โหมั่นใจตัวเองเลย
ไม่เกินไม้ที่สามจะแม่งต้องมีวีด
ไม่วีก็แวด
วันนี้มั่นใจไง
แต่วันนี้เรามั่นใจว่ายังไงก็ข้าวกับผัก
มันเนี่ยวันนี้มั่นใจเราจะได้ที่ไว้เก็บแดง
อ่าลุงแดงเขามั่นใจครับวันนี้ได้หิ้วไอ้เกล็ดแดง เพราะว่าถ้าได้ไอ้เกล็ดดำอีกตัวจะใส่แม่งถังเหลืองเลยอะ <laughs>
ได้เก็บดำจากทางเรื่องแดง
ให้มันรู้ไปเลยว่าจะแดกสามวันติด อ่าเตรียมตัวครับเข้าแนวเดิมหรือเปล่า
จะโยนได้ตัวไอ้ที่มันบ่อยๆเนี่ยตัวใช่ป่ะ
เอาลองดู มันขึ้นตรงถังขี้แล้วหย่อนไปตรงถังขี้อ่ะ
มาเผื่อมันจะมาแดกกันนะ
อืมเผื่อมันจะมากินเม็ดพริก <laughs> วัดดวงกันไปเลย อ้าว <laughs> ผมไม่ใช่ลูกอีทอย่างเดียวแล้วครับนู่นก็เป็นเขาส่งสาย <laughs> หรือว่าลุงอีทจะเป็นคนเดียว มีส่งสายกันด้วยครับเพิ่งจะตีไปเมื่อกี้ โอเค ไม้แรกตั้งแล้ว ไม่เกินสามไม้ยังไงต้องวีด มั่นใจ เดี๋ยวไม่ใช่เที่ยงมาฟ้าปิดอีกอะ
วันนี้คิดว่าไม่มีฝนหรอก เมื่อวานแล้ว
เมื่อวานก็แหกตูดกลับเมื่อบ่ายสองครับ ไม่ไหว ไปแล้วครับ ตั้งท่าวับ อือหือ แม่นจริงๆ โอเค เดี๋ยวมาดูผลงานครับไม้ที่สอง นั่นไงมาแล้ว
อบรม
โอ้โห ใช้ได้ใช้ได้ โอ้โห
สายเม็ดนึกว่า
แดกแวดเลยอ่ะ ตาดีไหมล่ะผมเลยผมโคตรดีเลยอ่ะ อ่า โชว์โชว์โชว์โอเค
นี่ครับปลาพงตัวแรกครับ
ไม่ได้ยินเข้ามาใกล้
เอาค้างแดกด้วยครับไม่ใช่เอาปากแดก
ๆอืม อือหือเอาค้างแดกด้วย
เอาค้างแดกครับจะขาดอยู่แล้วครับ
เอาโอเคครับผมลุงแดงเปลี่ยนครับเปลี่ยนแล้วครับเปลี่ยนตะกัวใหญ่แล้วมาตีน้ำนอกแล้ว
อืมเปลี่ยนตัวเบ็ดด้วยแหละ
อ่าเพราะว่าน้ำในสำเร็จไปแล้วครับ
อืม
อืม
โอ้โหยังไม่ทันจะเคลี้ยงนะครับลอกร้องแล้วครับ
โอ้โหเสียงอะไรวะ <laughs> ไปขี้ก่อนดีกว่าไปโอ้โห
ยังไม่ทันจะเคลี้ยงนะครับ
อืม
นี่
เปลี่ยนแล้วครับเดี๋ยวจะเอาอีกขวับหนึ่งครับ
อีกควับ
น้ำในถือว่าสำเร็จแล้วครับ โอ้โห
อ่า
ดังแควกเลย ตัวเป็นโลเลยครับ นี่น้ำเบาแล้วครับผมนี่ ท่วมแท่นนิดหน่อย
นึกว่าเหยื่อเราปลาจะไม่แดกอุตส่าห์ยกืสามสายพันธุ์มาแดกแล้ว
อ ม <laughs> เอาจนได้ครับวันนี้หนึ่งขวับแล้วครับแต่ยังไม่สำเร็จครับไอ้เกาะดำยังไม่ได้
อย่าไปพูดถึงมัน
เฮ้ย มันใส่เม็ดพริกอยู่แหละ
เมื่อกี้ เมื่อกี้ดูไอ้เชี่ยทำเบ็ดแม่งวิ่งพลาดเข้ามาหาซุ้มสายก็หย่อนแล้วหมุนหมุนหมุนแม่งก็ไม่ตึง ไอ้เชี่ยแดกวิ่งเข้าซุ้มเลยอะ
ตะกั่วเรามันเบาด้วยไง
ไม่ใช่ตะกั่วเม็ดเล็ก
เออตะกั่วเรามันเบามันก็ลากได้ไง ถ้าตะกั่วใหญ่มันลากไม่ได้หรอก
ลากวิ่งเข้าซุ้มเลย มันนอนแดกในรังเลยแล้ว
อืมมันใส่เม็ดพริกอยู่ดีโอ้โหเหี้ยนี่ก้อนใหญ่กว่าเว้ยบอก
นะ
ใส่เม็ดพริกอยู่ไงโอ้ยอันนี้แม่งก้อนใหญ่กว่าด้วยเขียวปื๋อเลยเอาซะหน่อยวะ
เสียงมันแตกได้โดนเลยครับ
ไปอ่า
แดงขวับเดียวเลยแหละ
เอานะเพื่อจะเป็นสองขวบ แดงไปแล้วครับผม ไปแล้วจอม
ตุ่ม
ไปแล้ว ได้เวลาอีกไม่นานนะครับน้ำลงเมื่อไหร่ก็ตัวใครตัวมันเฮ้ยไม่แน่เว้ยเฮ้ย ผักออกเว้ย นี่ครับบรรยากาศน่านอน ครึ้มแล้ว
เหี้ยมาทันไรกดแล้ว
อืมดีนะลุงแดงบอกว่าจะถ่ายคลิปเพลิน ตกปลาต้องอดทนครับเนี่ย จุ่มเข้าไป นี่ครับโอ้โหอลังเอาจะปิดทำไมเราไม่ปิดนี่ อลังการงานสร้างครับวันนี้โอ้โหสองสายพันธุ์
โบกรถดิน
นี่ตะโกกด้วยสายยูด้วยครับ
โบกรถดินพี่พี่ช่วยดึงรถให้ผมหน่อยครับ เพราะเลยพี่พี่ช่วยดึงรถให้ผมหน่อยครับ
โอเคครับ
ไอ้เรามันก็ดึงให้นะมัน
น้ำใกล้ย้อนกลับแล้วนะครับนี่ เสาโผล่แล้วครับ ตอนนี้ก็เที่ยงครึ่งวันพอดีครับ
ดูแล้วแดงมันแค่ตัวเดียวอยู่
อืมลุงแดงก็บ่นอยู่ครับดูแววแล้วน่าจะตัวเดียวอีกแล้ว แต่ถ้าว่าแต่ถ้าว่าแนวนี้ผมว่าเนี่ยเดี๋ยว ถ้าว่าน้ำลงผักน่าจะออกว่ะ
คิดว่าวันนี้ผักไม่เข้า
อืม
เพราะดูลมแล้วมันพัดเฉียงเฉียงไปทางตะวันออก เฉียงคิดว่า
ไม่น่าจะออกไม่น่าจะเข้า
เข้าคิดว่าไม่เข้า
อืมแต่ก็แต่ที่แน่ๆน่าจะเลิก
อืมปลาไม่แดก
เพราะว่าปลาไม่แดก <laughs> เต็มที่สองโมงครึ่งครับวันนี้ล่นเวลาหน่อย เดี๋ยวมาชมผลงานครึ่งวันครับครึ่งวัน นี่ครับ โอ้โห นี่โฟกัสหน่อยน้องจะโฟกัสสายทำไมนี่วันนี้ได้ปลานิลเจ้าพระยามาสองตัวด้วยครับ นี่ลาบปากวันนี้ ก็ตะโกกกำมังไม่ค่อยเข้าครับวันนี้ มีตะโกกแล้วก็ปลานิลเจ้าพระยา จะขวับจะขวับที่สองซะหน่อยเหอะ ไปเหรอ
ไม่มีแล้วเงียบไปแล้ว
ไอ้บ้า
ไม่แดกแล้วนี่
โอ้โหจะขวับที่สองซะหน่อยครับปล่อย
ไม่แดก
บ้าจริงๆ โอ้โห โอเค เดี๋ยวค่อยมาดูใหม่ครับ กลับแล้วครับ
กลับแล้ว
ก็คือเหมือนเดิม
เหมือนเดิมแดงขวบเดียว
เออยังล้มสถิติไม่ได้สักที
ไม่ได้
<laughs> ให้
เนี่ยนะเนี่ยคุณชายรอยสักนี่นะที่ปลากินเพราะงั้นน่ะ
ฮะ
อืมอย่านะเว้ย
ปลาอะไร
จากแดงท่าน้ำนะไอ้จากแดงท่าทรายนะจนตอนนี้เหลือแดงขอบเดียวแล้วอ่ะ
ดูนะดูนะเม็ดพังเลยแม่น่ะ
ไหน
โอ้โหช็อกเกอร์ นะ
กูไม่เชื่องหรอกเม็ด
เออมึงตกยังไม่แดกเลย
นั่นแหละ
นี่โอ้โหลุงแดงก็กลับแล้วครับเก็บเบ็ดเรียบร้อยครับนี่
พร้อมกลับแล้วครับ
พร้อมกลับแล้วครับบ่ายสอง ของผมเดี๋ยวก็เหลืออีกหนึ่งเม็ดครับ เดี๋ยวก็กลับแล้ว วันนี้กลับเร็วหน่อยไม่ไหว เดี๋ยวต้องเตรียมไปเชียร์บอลนะมันจะชุดใหญ่
บอลอะไรบอลไทย
อ่าบอลไทยจะไปบอลโลกต้องเชียร์กันหน่อย ลุงแดงกลับแล้วครับนะไปแล้ว หมดเวลาครับเดี๋ยวก็จะกลับเหมือนกันแล้วครับ น้ำเริ่มลงแล้วครับนี่ โล่งไปหมดเลย ดูพรุ่งนี้มาแล้วแม่งแน่นเอียดเหมือนเดิม แดกนี่ดิครับโชว์เลย ตอนนี้กลับไปสามนะครับ จะมาอีกสอง เฮ้ยมันนั่งเฝ้ากันอยู่ครับในคนคุ้นเคย อืมมันบ่นว่าเป็นชั่วโมงแล้วยังไม่แดกเลยครับ ตอนนี้น้ำลงครับลองเปลี่ยนมาตีตรงนี้มั่งครับ ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่าแต่น้ำลงส่วนมากมันไม่ค่อยกินครับ ก็เดี๋ยวว่าเหยื่อหมดนี่ก็จะกลับแล้วครับ เนี่ยเหลือแค่นี้ นี่หมดนี่กลับแล้วครับ แล้วก็จะกลับด้วยบ่ายสองครับ เลื่อนมาเรื่อยๆ จะบ่ายสามแล้วครับยังไม่กลับเลย บรรยากาศมันน่าตกครับผักไม่มี ส่งกันได้ยาวๆเลยครับ นี่มันอยู่ตรงนี้สองคันลองดูครับหัวนี้จะกินหรือเปล่า ปล่อยแล้วปล่อยแล้วก็ปล่อยไปก่อนบางทีปลาเล็กมันกิน เออให้มันคามือสักทีหนึ่งเราค่อยวัด อืม นี่ก็กลับแล้วนะครับเก็บของหมดแล้วครับเนี่ย เบ็ดผูกเรียบร้อย ปรากฏว่าวันนี้น้ำลงไม่แดกเลยครับ โอ้ได้ไปตัวหนึ่ง ไอ้เจ้านี้ครับ สามไม้ว่าวหมดมันหลอนไงมันก็ไม่รู้ สามไม้แม่งไม่มีตัวเลย อ่ะมาดูผลงานกัน วันนี้พี่ฮอตน้องนี่ ป๊าบเขาให้นี่ มาสี่โลได้นะสี่ห้าโล ได้ปลานิลเจ้าพระยามาตวงด้วยครับนี่ แล้วก็มีสายยูป๊อกมาอีกหนึ่งตัว ที่เหลือก็เป็นตะโกกวันนี้ไซส์ใหญ่ครับ แล้วก็ปลาพรมเอ้ยปลากระมังวันนี้ก็ไซส์ดีนี่โอ้โห ตัวเบลเลอร์เลยครับ ยังไงก็เดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ